มาแล้วตากล้องเรามาแล้ว สาขา6ค่ะบางสโลงค่ะ สาขา6ค่ะสปค่ะเด็กสปค่ะ สัมภาษณ์ไหม สัมภาษณ์ไหมคะ เอาไม้ดันขึ้นไป
ดันแล้วก็ไม่ถ่ายแล้ว
มา
ไม่แต่งเยอะ
อยู่นี่
ท่านตัวใหญ่พวกเรากลัวท่าน ขอให้ท่านหลีกทางให้พวกอาตมาหน่อย พูดอย่างนี้นะให้ช้างมารู้เรื่องไงมันก็เอางาของมันแล้วก็หัวของมันซุกเข้าไปที่กอไผ่เงียบ หลวงปู่มั่นก็เดินข้างหน้ามันให้ทางแล้ว ทางมันแคบๆ